ต่อไปนะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเป็นการพลิกนาร้าง และก็เป็นการนารักนะครับซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ 6 แล้วนะครับของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอนาทวีนะครับเป็นการสืบสานวัฒนธรรมท่ามกลางความรอยยิ้ม และก็ความสงบสุขของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศที่ศูนย์การเรียนรู้พระอาจารย์พัฒน์อริโยตำบลนาหมอศรีนะครับที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับโดยพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เป็นประธานเปิดกิจกรรมดำนาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมพลิกนาร้างเป็นนารักปีที่ 6 เพื่อส่งเสริมวิถีการท่องเที่ยวชุมชนเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมสร้างความมั่นคงทางอาหารส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ได้ร่วมกันฟื้นฟูนาข้าวที่ถูกทิ้งร้างให้กลับมาทำนาข้าวอีกครั้งก่อนรับชมการแสดงจากน้องๆนักเรียนในพื้นที่และร่วมกันเก็บเกี่ยวข้าวในผืนนารักแห่งนี้กับพี่น้องประชาชนทุกส่วนนะครับท่ามกลางรอยยิ้มแห่งความสุข ขณะที่พลโทสันติสกุลตนากล่าวว่ากิจกรรมนี้เป็นการฟื้นนาร้างให้เป็นนารักโดยการนำของพระอาจารย์พัฒน์เจ้าอาวาสวัดนาทวีนายอำเภอและก็จังหวัดสงขลาหัวหน้าส่วนราชการทั้งหมดรวมทั้งโต๊ะอิหม่ามผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นเราไม่แยกศาสนานะครับและก็เป็นกิจกรรมพหุวัฒนธรรมที่อำเภอนาทวีจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีซึ่งปีนี้นะครับเป็นปีที่ 6 สิ่งสำคัญอันดับแรกคือความรักความสามัคคีจะมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่มาร่วมดำนาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับโดยทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่เพื่อให้กิจกรรมนี้ขยายไปสู่วงกว้างในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หลังจากนี้อีกประมาณ 4 เดือนนะครับก็จะสามารถเก็บเกี่ยวและก็นำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปอีกด้วยครับ